และที่สำคัญเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ จาก ช่องขนมต้มมวยไทยนะครับ วันนี้ก็จะทำการวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะครับ ศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี หกสี่ นะครับ ก็บัตรมวยก็วางไม่ได้สวยเหมือนกันนะครับ คู่มวยก็ สี่คู่เต็ม มวยรอบสองคู่นะครับ คู่แรกนะครับร้อยยี่สิบ เอ่อร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับเพชรสังวาน สสมานกาเมนนะครับ พบสุดยอดเอราวัณนะครับ คู่สองนี่ ฉลามดำพบเสือคิม มวยรอบเหมือนกันนะครับ คู่รองเพชรมงคลเจอดาบดำ คู่เอกรณชัยเจอสมิงดำนะครับ อ้าว ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันครับช่องนี้ครับช่องทางใหม่นะครับเป็นช่องขนมต้มมวยไทยนะครับ ก็ฝากไว้เลยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ คู่แรกนี่ร้อยสิบสี่สายดีนะสายดีสายสุดท้ายนะครับ เจ้าเพชรสังวานสสมานกาเมนนะครับหรือว่าเจ้าตรงตวยนั่นแหละนะครับ เด็กหนุ่มวัยสิบแปดปีนะครับ จากบุรีรัมย์เป็นมวยขวานะ เป็นมวยขวาลายดีนะครับครบเครื่อง ตีนซ้ายหน้าดีนะครับประเภทที่ว่าเข้า ปรับรัดฟัดตีอ่ะนะ บูสไตล์ในเทนคนดู ประเภทเปิดเกมว่างั้นเถอะนะเพชรสังวานลายดีนะครับ ล่าสุดนี่ไปชนะพระแสงเล็กสชมีชัยนะครับ ส่วนคู่ชกเจ้าสุดยอดเอราวัณนะครับ หรือว่าเจ้ายอดเหล็กเพชร สารฝัน กีฬานาทวีนะครับ ก็อายุไล่เลี่ยกันนะครับสิบแปดปีเท่ากันมวยขวาเช่นกันนะครับจากสงขลานะครับ ก็ทีมงานเดียวกันกับไอเอราวัณนี่ก็คงจะเป็นของร้อยตำรวจเอกกิติศักดิ์มูรอนะครับ ประเภทส่วนสูงนี่โอ้โหสูงสูงที่สุดเลยนะครับสูงมากรายนี้นะ เห็นยืนเรียงแถวกันแล้วไอ้เนี่ยแหละไอ้สุดยอดนี่แหละมัน สูงกว่าเพื่อนเลยนะครับสูงสูงสุดยอดกว่าเพื่อนเลยนะครับหรือว่านามเดิมก็คือเจ้ายอดเหล็กเพชร สารฝันกีฬานาทวี เวทเข่าในเหนียวนะครับขวางหน้านะครับขวางหน้าดันแทงดันเสียบนะครับ ขวางหน้าดันแทงดันเสียบ นะครับ ฮัลโหล นายประดษ อ๋อป๋าเหรอว่าไงป๋า เดี๋ยวนะครับ กำลังอัดคลิปมวยอยู่ว่าไง
โปรโมเตอร์มวยแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ไม่เป็นคนไอ้นั่นให้เขาคนประกาศไอ้คู่มวย
เออแล้วยังไงเขา
เออ แล้วว่าไงอ่ะ
ยังไง
ว่าไง เรื่องไง
เออตอนนี้เรียนออกหรือยัง
ยังยัง เดี๋ยวออกเมื่อไหร่แล้วบอกเดี๋ยวโทรหา
เอ๊ะอย่าเพิ่งไอ้ ผมอยากได้เนี่ยไอ้มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยมีที่ไหนรู้จักไหมโสวนมะพร้าว
มะพร้าวน้ำหอมก็สมุทรสงครามไงก็สมุทรสาครไง
โอ้ยไกล
ไกลเหรอ
เออค่ารถมาไม่คุ้มหรอก
โอ้ถ้ามาอีสานมันไม่ไกลกว่าเหรอ
เอออีสานก็ไกลเลยแถวเขาบอกผมอีจันที่ระยองมี
เออ
ไม่รู้จักไหนสอยดาวอะไรก็มี
มันไม่มีอ่ะมีก็คงจะเป็นระยองนะแถวบ้านไหนเนี่ย แถวแกลงนะแถวแกลงมี
แรงใช่ไหมเออเออพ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 อจะไปไปถูกไหม
ครับ ลอง อ๋อก็มุ่งหน้าไปแกลงนะถามเขาว่า ผมว่าผม เคยไปเห็นอยู่แถวแกลงเคยไปเคยเข้าสวนทุเรียนแล้วไปเจออยู่ เคยเห็นอยู่
รู้รู้มันจะเข้าตรงไหนอะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังไงแกงแล้วเนี่ย
ไปถึงแกลงแล้วก็ถามเขาดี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 กว่าไหม มันผมไปไปมันนานแล้วนะเนี่ยผมไปตัดตั้งแต่นู้นตั้งแต่ ทำทุเรียนสองสลึงอยู่นู่นน่ะ
โอ้แต่แกลงมันแหมมันเล็กๆที่ไหนมันเลี้ยวไปวังจันทร์หรือว่า
เอออย่างงี้
อะไรยัง
อย่างงี้ป๋าไปไป รู้จักเอ่อตลาดสองสลึงไหม
เดี๋ยวหาได้ตลาด
อ่าตลาดส่งทุเรียนน่ะตลาดส่งทุเรียนสองสลึงน่ะ
เออเออเออ
นั่นแหละนั่นแหละอยู่โซนนั้นเลยถามเขา
โอเคโอเค
เออ
อ่าเดี๋ยวมีอะไรส่งข่าวให้ขอบคุณมาก
ได้ครับได้ครับได้ครับป๋า
ครับครับ
ครับครับครับ อ่ะมาต่อกันเลยครับ คู่ คู่นี้นะ คู่เจ้าสุดยอดกับเจ้าเพชรสังวานเนี่ย ใจหนึ่งก็ชอบเจ้าเพชรสังวานน่ะ แต่ว่าความสูงยาวความ ขวางหน้าดันเสียบของมันเนี่ยโอ้โห ถ้ายังไงแล้วก็จะออกออกรองนะออกรองที่เจ้าสุดยอดเอราวัณนะครับนะคู่แรกนะ ควรจะเป็นเหมือนไอ้เกาะเต่ากับไอ้นั่น กับไอ้วุฒิกรนะครับ มันยาวมันใหญ่มันขวางอยู่อ่ะมันขวางอยู่แน่เนี่ยสูงยาวหุ่นม้าเทศเลย นะ ก็ออกรองไปที่สุดยอดถ้าไอ้เจ้าเพชรสังวานเป็นต่อนะ ประมาณนี้นะครับ มาถึงคู่สองครับฉลามดำสโชคมีชัยครับ พบเสือคิมกรุ่งธนเกียรตินะครับ เจ้าฉลามดำสโชคมีชัยหรือนามเดิมก็กสิกรนายกเอท่าสลานั่นแหละนะครับ อ่าหมอนี่ก็ เด็กนครศรีธรรมราชนะครับสิบเจ็ดปีเป็นมวยขวานะครับ ครบเครื่องลุกได้รับดีเท่าที่เราเห็นนี่แหละหัวจิตหัวใจมาตรฐานนะครับเจ้าฉลามดำหรือว่ากสิกรรายนี้นะครับ ล่าสุดไปแพ้ให้อำนาจเดช ศิริยกโบดนะครับ ส่วนเจ้าเสือคิมกอทุ่งธนเกียรติดีหรือว่าเจ้าเด่นหนองคายออุดอุดรนะครับ โอ้ลายนี้ไม่ต้องสืบเลยนะครับสายอุดรเนี่ยสายอีสานเหนือเนี่ย เขตหนองคายเนี่ย สมัยนั้นเนี่ยโอ้โหนะครับฝีมือจัดจ้านจี้จ้านเหลือเกินลายนี้นะตั้งแต่มันเป็นเด็กนะ นี่ก็ไปต่อยอยู่แถวเนี่ยเป็นพระเอกราชดำเนินเนี่ยในลายนี้นะ เป็นดาวดังราชดำเนินเลยแหละลายนี้ ครบเครื่องเข่าในเหนียว เก๋าเก่าลายคามเลยแต่อายุยังเด็กๆเองนะ เพิ่งจะสิบแปดสิบเก้าเองมั้งเจ้าหนองคายนะ เจ้าเด่นหนองคายเด่นหนองคายออุดอุดรอ่ะออุดอุดรก็นั่นแหละแถวอุดรแถวพวก เสียอุด เสียอุดอุดร เฮียมาน้อยเนี่ยทีมงานเนี่ยแหละประมาณนี้แหละครับนะโอ้โห อะไรมันเยอะขนาดนี้ ฮัลโหล คู่นี้นะ คู่นี้ก็ ออกรองไปที่เสือคิมนะ อ่าตกกสิกรเนี่ยกินยากครับวันนี้ คู่นี้ก็ออกรองไปที่เสือคิมเลยนะครับ เป็นต่อก็ต้องต่อไปรองก็ต้องรองไอ้เสือคิมหรือว่าเจ้าเด่นหนองคายอะไรเนี่ยนะผมชอบมากครับ โอ้เก่ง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 จริงครับรายนี้นะแต่หายไปนานแค่นั้นเอง หายไปนาน มาถึงคู่รองนี่ร้อยยี่สิบปอนด์นะเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับพบดาบดำปตททองทวี เจ้ามกเพชรมงคลนี่ก็ รองแชมป์เสือตัวที่สิบเก้า เด็กหนุ่มมายี่สิบสองปีแล้วนะครับเป็นทหารมาแล้วเป็นมวยขวาจากลำพูนปปากายอนะครับก็คงจะเป็นทีมงานปาลฮอเล่นะครับ ฝีมือครบเครื่องนะครับซ้ายหน้าดีนักรายนี้นะแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับดังที่เราเห็นนั่นแหละนะครับ แต่ล่าสุดนี่ไปแพ้ให้กับเจ้าเพชรพลันชัยนะครับ ตรงกันข้ามกับคู่ชกนะ เจ้าดาบดำนี่มันกลับดันไปชนะพลิกเจ้ายอดพลันชัยนะ เจ้าเพชรมงคลมันแพ้พลันชัยมาไอ้ดาบดำดันไปพลิกชนะพลันชัยมานะครับยอด ยอดนะครับเจ้ายอดพลันชัย เพชรมงคลแพ้เจ้าเพชรพลันชัยนะครับ เพชรสมนึกสอตะกุดทองดาบดำ ก่อเกมท่าไคร้ ทีเด็ดเก้าเก้านะของเฮีย ของพี่เตี้ยร้อยเอ็ดอ่ะ เป็นเด็กร้อยเอ็ดยี่สิบปีจะเป็นรุ่นน้องนะ ครบเครื่องเตะขาต่อยหมัด เตะหนักต่อยแรงนะครับ คู่นี้ก็ลุ้นสกอร์ต่ำเลย นะความหนักแรงเนี่ยมันก็ อยู่ที่โดนดาบดำเนี่ย เพชรมงคลนี่โดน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 ไม่ค่อยได้ด้วยนะครับ เเคยโดนน็อกมาแล้วนะเพชรมงคล นะ ก็ คู่นี้มันเอียดอาร์ตแหละพลิกตลบฝุ่นตลบแล้วแน่นอนละฝุ่นตลบแน่นอนคู่นี้นะ เบื้องต้นก็ชอบที่สกอร์ต่ำที่เจ้าดาบดำปตททองทวีนะครับ มาถึงคู่สี่ร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับ รณชัยตอรามินทาครับพบสมิงดำชออัจจรบุญนะครับ รณชัยยี่สิบสี่ปีซ้ายจากอุบล สมิงดำยี่สิบสองปีขวาจากหนองบัวลำพูนะครับ รณชัยตอรามินทาสันติอุบล อืมเพชรศิริยิมแปงกองปราบนะครับซ้อมในค่ายทหารนะรณชัยรายนี้แมตช์นี้นะ ดีกีก็แชมป์หลายเส้นนะครับ เป็นแชมป์หลายเส้นเหลือเกินนะครับ ฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายหนักหน่วงรุนแรงนะครับส่วนเจ้าสมิงดำชอเจรบุญนะครับศรีบุญเรืองรุ่งโรจน์ชอห้าพยัคฆ์นะครับเด็กศรีบุญเรืองเด็กแถวบ้านนี่แหละนะครับเด็กแถวบ้านผมเนี่ย ต่อยมวยสมัยนู้นก็ เจ๋งอะพระเอกภูทรเลยนะครับ พระเอกภูทรพระเอกแถวนี้แหละ ดาวดังกลายเป็นดาวดังได้แชมป์ช่องเจ็ด อ้อมน้อยแล้วก็ ขึ้นวัดชั้นรณชัยนะครับ ล่าสุดไปชนะเจ้าสุริยันเล็กอบตคัมภีร์ นะ มวยคู่นี้นะครับผมยังชอบไซส์เรียวยาวไซส์เนียนๆของเจ้ารณชัยนะ ความสูงนี่รู้สึกจะปาดหัวตัวเท่า นะครับ ประมาณนี้ถ้าไม่งั้นก็เจ้ารณชัยจะได้ลอยกว่านิดนึง นะครับ ยังชื่นชอบอ ความ เก๋าอายุมวยของเจ้ารณชัยอยู่นะครับ พูดถึงว่าอายุมวยนี่ก็พอๆกันแหละ เพราะไอ้สมิงดำมันต่อยแถวบ้านนอกนี่ก็ ไอ้รณชัยก็เป็นดาวดังไปแล้วไอ้ป๊อปเป้ออกมาก่อนป๊อปเป้ ไปป๊อปเป้ ออกมานอกไป ออกนอกออกนอก นี่นี่นี่หัวไม่ได้มึงเนี่ย ก็ชอบไปที่เจ้าดีนะรณชัยตอรามินทานะครับ เอ๊ะเอ๊ะ ไปเนี่ย อ่ะ สุดท้ายนี้อยู่ตัวนี้ก็อย่าลืมลงทุนนะครับนะฝากกดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยป๊อปเป้ นะ อ่ะ ฝากไว้เลยนะครับนะ ฝากไว้ด้วยสำหรับผู้สนับสนุนก็ตอนนี้ก็คงจะเป็นสโบเบ็ดเช่นเดิมนะครับสโบเบ็ดสามห้าเก้า add ไปก่อนมี at นำหน้านะครับ at สามห้าเก้า S B O B E T นะครับ อ่ะ รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยสวัสดีครับ